สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูนคัพเค้กนะครับ เพราะว่า คัพเค้กมันมีอยู่ เยอะแยะไปหมดนะครับ มีหลายแบบ อันดับแรกนะครับ วาดฐาน แล้วก็ เป็นถ้วยเค้กนะครับ คัพเค้กส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้วยกระดาษ ถ้วยนี้เราวาดให้มันตรงๆหน่อยนะครับ เอาเป็นทรงสูงอีกนิดนึง แล้วต่อมาก็ ตั้งกล้องเบี้ยวขยับกระดาษนิดนึง ต่อมาก็วาด ครีมที่อยู่ด้านบนคัพเค้ก เอาครีมแบบไหนดี เป็นครีมที่ คล้ายๆดอกไม้แล้วกันนะครับ เราก็จะร่าง ด้วยก้อนวงรีนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำเป็นกลีบนะครับ ทำเป็นกลีบเข้าไป ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาตักปรับแต่งตรงมุมนะครับ ให้ดูแบบ แต่ละกลีบให้มัน แยกออกจากกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยมี เชอร์รี่แปะด้านบน เชอร์รี่อยู่ ต้องมีก้านสูงขึ้น คราวนี้มาวาดถ้วยนะครับ ตรงโค้งๆนี้ก็ให้ ขนาดประมาณเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เนื้อเค้ก ก็ไม่ต้องสูงมากนะครับ ประมาณนี้ วาดลวดลายของถ้วยด้วยก็ได้นะครับ ถ้วยอันนี้ลวดลายเป็น ก้อนเมฆนะครับ นี่ คราวนี้มาตัดเส้นกันดีกว่า ใช้ปากกาด้ามเดียวเลย แล้วต่อไปก็ ก้อนเมฆ <coughs> ที่เป็นลายของถ้วยคัพเค้กนะครับ ปั๊บ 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 เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเลย เติมลวดลาย ขนมลงไปได้นะครับ ถ้าเป็นสีอาจจะใช้จุดตรงนี้เป็นสีอื่นๆก็ได้ นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ลองเอาไปวาดกันเล่นๆดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ